คน วันนี้ผมมาอยู่กับเกม เมล่อน Playground นะครับทุกคน กลับมากับผมกันอีกแล้วนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างเรือนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกก็กดไปที่รูประเบิดนะครับทุกคน แล้วก็เลือกระเบิดนิวเคลียร์ เรือมันทำจากระเบิดนิวเคลียร์นะครับทุกคน อ่ะแต่วันนี้อาจจะจะบักนิดหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะทุกคนก็ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรก แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ขั้นตอนแรก แล้วก็มา เดี๋ยวเราขอทำอันนี้ก่อนนะ มีไอ ใช้แปรง เราต้องใช้แปรงนะครับ โอเค ให้เรากดมาที่คำนี้นะครับทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอลบก่อน ขอลบก่อน ลบก่อน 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 คำนี้นะครับทุกคน โอเค ให้ทุกคนกดมาที่คำนี้นะครับทุกคน อย่างที่ผมสร้างลูกศรไปนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ทุกคน ก็ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กับกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ให้กำลังใจเป็นคลิปนี้ตลอดเลยนะครับทุกคน โอเค ต่อไปก็ต้องใช้เป็น เดี๋ยวเราขอกินกดนี้อีกทีหนึ่งนะ โอเค เสร็จแล้วมันนี่ โอเค ต่อไปเราก็ต้องใช้เป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ต้องใช้กางเกงนะครับทุกคน ส่วนอันนี้คุณก็ต้องวงนะครับทุกคน แล้วก็ต้องวง แล้วก็กดลบนะครับทุกคน แล้วก็ กดกดตรงนี้เหมือนที่อันที่เราบอกไปเมื่อกี้อ่ะ ที่ให้มันขยายนั่นแหละ โอเค กำลังสร้างเรืออยู่นะครับทุกคน โอเค ต่อไป ทุกคนก็ให้เข้าเข้ามาที่คำตรงคำว่าตรงนี้นะครับ คำนี้นะครับ แล้วมันก็จะมาโผล่มาขึ้นโผล่มาตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำการให้เรากด ขยายนะครับทุกคน กดขยาย ขยายมันนะคะ ให้มัน มันดูใหญ่ขึ้นเหมือน เดิมนะ อันนี้ขยายให้มันสั้นนิดหนึ่งนะครับทุกคน เพราะทำไม เพราะเราไว้จะวางให้มันดูเท่ๆหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้เกมอาจจะกระตุกนิดหนึ่งนะครับทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน โอเค กับอีกอันหนึ่งก็เสร็จแล้ว มันดูไม่เหมือนเรือ แต่ยังไงมันก็เหมือนนะ เออ เราพูดอย่างนั้นแหละ เราซ้อนอย่างนี้ดิ ซ้อนนั่นแหละ ซ้อนอันน่ะ ซ้อนไปเลย ซ้อนแล้วมันมองไม่เห็นนะเรา เรามองไม่เห็นนี่แหละ อืม ทำไมดูไม่เหมือนอะ ทุกคนขอเอาใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนขอเริ่มใหม่ก่อน โอเค เพิ่มอันนี้ให้ใหญ่นิดนึง เพิ่มนี้ให้มันกว้างนิดนึง เออ อันนี้เริ่มเหมือนขึ้นมาแล้ว เราว่าไปมันเหมือนเรือ เรือดำน้ำเนี่ย ไม่เหมือนเรือ เหมือนไม่ มันไม่เหมือนเรือ ขอขอโทษด้วย โอเค ไม่ทำอันนี้ละ โอเค หลังจากนั้นให้เรา เรากดตรง ตรงนี้นะครับทุกคน กดเชือกนี่แหละ ให้เราเชื่อมต่อกันอย่างนี้นะครับทุกคน เอ้ย มันบั๊ก มันบั๊ก โอเค หายบั๊กแล้ว แต่เกมทุกกระตุก ทุกคนเมื่อกี้เกมกระตุกนะครับทุกคน เอาอีกแล้วเกมมันจะกระตุกอะไรนักหนาเนี่ย เอาทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่โดน YouTube แบนแน่นอน น่าจะไม่โดนแบนมั้ง แต่ แต่เราเร่งออกจากเกมเฉย โอเค เอาใหม่ โอเค แล้วก็มาเข้ามาแล้วครับ เมื่อกี้มันเกิดเหตุฉุกเฉินก็คือ เกมบั๊ก เกมบั๊กอะ เกมมันบั๊ก สุดท้ายเราก็ต้องเชื่อมต่อกับอันนี้นะคะทุกคน แล้วก็เชื่อมต่อด้านบนด้วย ถ้ามันไม่ ทุกคน ถ้ามันไม่ ไม่เนียนอะ ทุกคนก็ ก็กด กดตรงนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะสร้างลูกศรเอาไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวที่แปะไอ้แป้งเนี่ย เอา ผมกดอันนี้ไม่ได้ กดอันนี้ เออไม่เป็นไรก็ได้ ให้ทุกคนกดมาตรงนี้นะครับทุกคน กดอีกนะครับ กดอีก แล้วก็จะเจอรูปกากบาท ให้วันนี้มันก็จะดูเหมือนเรือนะคะนะครับ กดดูนี่เท่เลยยังเท่ อย่างเท่เลยนะครับทุกคน แต่เหมือนผมจะขาดอะไรไปนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะโฆษณาอยู่ อ่ะ แค่นี้เรือก็เป็นการอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคน เราก็สามารถเอาไปทำทำละครสั้นก็ได้นะครับ หรือว่าหรือว่าสามารถทำละครสั้นเรือจมกันเลยก็ได้นะครับ ทุกคน อันนี้ผมทำเรือนะ เป็นเรือขนาดใหญ่นะครับ ทุกคน ถ้าทุกคน อยากดูอะไรอีกก็คนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ผมสร้างเรือไททานิกก็ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ทุกคน